ครับผม โอเคครับ เจอกัน EP สวัสดีครับ สวัสดีครับผม มื้อนี้สิมาอัปเดตไอ้ถั่วงอกให้เบิ่งเนาะครับเนาะ แต่ว่าตัวนี้เมล็ดทานตะวันครับผม เมล็ดทานตะวันนะครับ หลังจากที่ทับถาดไปนะครับเนาะ ปล่อยมาครับผม มื้อนี้ชุดนี้เฮ็ดสี่ถาดนะครับเนาะ เดี๋ยวผมสิอัปเดตถั่วงอกนะครับผม เป็นรุ่นนะครับผม ทั้งหมดสี่ เฮ็ดเป็นสี่รุ่นเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับผม อันนี้ครบ 4 วันเต็มนะครับผม เต็มถาด เต็มถังบลูพี่น้อง ถังนี่ครับผม อันนี้ 4 วันเต็มครับผม เก็บเกี่ยวได้แล้วครับผมตัวนี้ ครับผม บวบขาวๆเลยนะครับผม ชุดนี้ผมเฮ็ดไป 4 กิโลนะครับผม ครับ แต่ถังหนึ่งอะผมเอาออกขายแล้ว เมื่อวานบ่ทันนะครับ แค่นี้ครับผม เป็นประมาณนี้เลย หน้าตา พร้อมเก็บเกี่ยวนะครับผม นี่ครับผม วันที่ 4 นะครับเนาะ ชุดนี้ชุดวันที่ 4 พร้อมเก็บขายได้เรียบร้อยครับผม สำหรับชุดนี้นะครับเนาะ วันที่ 4 อันนี้ได้ 3 วันครับผม <coughs> ถังใหญ่ตัวนี้ครับผม ถั่วงอก 3 วัน หน้าตาก็สิประมาณนี้ครับพี่น้องครับผม มื้อที่ 3 นะครับเนาะ นี่วันที่ 3 ครับผม วันที่ 3 เฮ็ดได้สองถังครับผม ก็สิประมาณนี้เลยครับผม วันที่ 3 ใกล้เคียง การงานเร่งๆนี่เขาก็สามารถเอาไปขายได้เด้อพี่น้องเด้อ วันที่ 3 นะครับเนาะ ตาก็สิประมาณนี้ล่ะ ก็พร้อมขายเลยก็ว่าได้ แต่ว่าหั้นก็สิบ่ทันได้เต็มที่นะครับเนาะ แต่ว่าถ้าเฮาเร่งเฮาก็จัดการได้นี่ครับ อันนี้ได้ 2 วันนะครับ อายุ 2 มื้อแล้วครับเนาะ ครับผม ก็สิประมาณนี้ครับผม บ่ทันละหลุดออกจากหัวนะพี่น้องเนาะ แล้วก็ลำต้นก็บ่ทันตรงครับผม วันที่ 2 นะครับเนาะ ประมาณนี้ครับผม วันที่ 2 การเฮ็ดเฮา <coughs> สิ่งดีเฮ็ดให้มันเป็นห้ารุ่นนะพี่น้องเด้อ เพราะว่าสิเก็บมื้อที่ 4 ครับผม นี่วันที่ 2 ครับผม ให้มันมีห้ารุ่นครับผม แล้วมันสิหมุน หมุนเข้ามาบรรจบกันพอดีครับผม ก็สิมีออกขายตลอดนะครับเนาะ อ่ะ อันนี้ 1 วันนะครับผม 1 วัน หรือว่า 24 ชั่วโมงก็สิหน้าตาก็สิเป็นแบบนี้ครับผม นี่ครับ ประมาณนี้เลย อันนี้ 1 วันนะครับผม 24 ชั่วโมงครับผม ครับ นี่ 1 วันนะครับผม ถั่วงอก 1 วัน หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับผม พี่น้อง การให้น้ำสำคัญนะครับผม การเฮ็ดถั่วงอกเนาะ สำคัญแฮงคือการให้น้ำกับเมล็ดพันธุ์นะครับเนาะพี่น้อง ถ้าเมล็ดพันธุ์เฮาบ่สะอาดหรือว่าได้มาเป็นเมล็ดพันธุ์ค้างปีนี้ ปัญหาสิเกิดขึ้นหลายพี่น้องครับผม ปัญหานี้สิเกิดขึ้นแบบ มันสิเฮ็ดให้ถั่วงอกเฮาหัวดำนะพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้ว ปัจจัยสำคัญเลยคือว่าเมล็ดและน้ำนะครับผม เฮาต้องไปหาเมล็ดพันธุ์ที่ว่า มาจากแหล่งที่สะอาดนะครับ บ่แม่นถั่วงอกค้างปีนะครับเนาะ ต้องไปหาแหล่งเมล็ดพันธุ์ที่ว่ามันเป็นถั่วปีนี้นะครับผม แล้วก็สะอาดเนาะ เพราะว่าถ้าเป็นเฮาไปเอามาแบบว่าบ่ได้มาตรฐานนี้ มันสิเกิดปัญหาตามมาพี่น้อง ถึงกับขั้นว่าเน่านะครับผม แต่จากนั้นเฮาใส่บ่ได้เลยครับผม ถ้ามันฮอดว่าสิเน่านะครับเนาะ แล้วถังพวกนั้นเฮาก็สิกลับมานำมาใส่นี่แทบสิบ่ได้เลยครับผม เพราะว่าถ้ามันมีเชื้อแล้วมันสิเน่าอยู่ซั่นนะพี่น้องครับผม อ่ะ หน้าตาก็ประมาณนี้เลยครับพี่น้อง อันนี้ถังแต่ละถังนี่ผมใส่ประมาณโล 3 ขีดเด้อพี่น้อง ใส่เมล็ดนะครับเนาะ เป็นเมล็ดถั่วแขกครับผม โล 3 ขีดก็สิได้เต็มถังแบบนี้เลยพี่น้อง การให้น้ำก็สำคัญ สำคัญ ถือว่าสำคัญแฮงเลย เพราะว่าช่วงนี้ก็แฮงเป็นหน้าร้อนเนาะพี่น้องเนาะ การให้น้ำนี่ต้องสม่ำเสมอนะครับ สม่ำเสมอนะครับ 4 ถึง 5 ชั่วโมง หรือว่า 3 ถึง 4 ชั่วโมงก็ได้ครับผม แต่ว่าให้มันสม่ำเสมอครับ อย่าให้ขาดนะครับเนาะ การให้น้ำครับผม รดให้มันถึงนะครับผม บ่ต้องอันนี้นะครับ ให้ความเย็นมันเบิดความร้อนนะครับผม เฮาสีดลงไปไอละอูมันสิขึ้นครับผม เฮาสีดวนวนวนจนว่ามันเย็นนะครับผมพี่น้อง ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลย โอเคครับผม สำหรับมื้อนี้ก็เอามาอัปเดตให้เบิ่งถั่วงอกแต่ละรุ่นเนาะครับเนาะ จากวันแรกจนฮอดมื้อเก็บเกี่ยวครับผมพี่น้องครับผม ก็สิประมาณนี้ครับผม โอเคครับ คันพี่น้องอยากให้ผมเฮ็ดคลิปอิหยังเพิ่มเติมก็บอกเลยเด้อครับเด้อ เดี๋ยวผมสิเฮ็ดให้นะครับผม สำหรับการเฮ็ดถั่วงอกเนาะครับเนาะ บ่มีถืกมีผิดพี่น้องลองได้หมดทุกวิธีนะครับผม สำหรับถั่วงอก บ่ว่าสิเป็นระบบน้ำวนหรือว่าระบบน้ำทิ้งก็ได้ครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้เบิ่งใหม่เป็นระยะนะครับเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม คันถืกใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจครับผม โอเคครับ เจอกัน EP หน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม